สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปขี่รถไฟฟ้ากันครับ ครับผมเออสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีเจ้ารถไฟฟ้านะครับของบริษัท แอล แอนด์ พี นะครับก็ถึงต้องขอขอบบริษัท แอล แอนด์ พี มากนะครับ ให้รถเจ้า GoGo Five เรามา test drive นะครับผมเดี๋ยวเราทำการ test drive เจ้ารถ GoGo Five คันนี้นะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงป้ายแดงเลยป้ายแดงเลยว้าว เดี๋ยวเราไปทำการ test นะครับว่าใช้งานจริงชาร์จต่อครั้งเท่าไหร่วิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับการประหยัดไฟชาร์จต่อครั้งกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยครับเราใช้จริงชาร์จจริงเลยนะครับกับเจ้า GoGo Five นะครับ อ่าอันนี้เราส่วนข้อมูลเนี่ยทางเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมานำเสนอในที่ใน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 ทริปหน้า อี พี หน้าดีกว่าเนาะอันนี้เราให้ดูว่าเป็นรถที่ทางบริษัทให้ทางเรามา test drive นะครับฟิล์มผมยังไม่เอาออกเลย <laughs> อ๋อกลัวเขาไม่รู้ว่ารถใหม่ <laughs> ก็ดูไปรอบๆก่อนนะครับสำหรับเจ้า GoGo Five คันนี้นะครับ สวยเลยแหละ สวยเลยแหละ นี่ไฟหน้ายังหล่ออ่ะโคตรล้ำอ่ะ เฮ้ยไฟหน้าล้ำว่ะแจ๋วว่ะเดี๋ยวมาดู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  ดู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  เดี๋ยวไปดูกันไปดูดูไปดูไปดูไฟหน้ากันไฟหน้าเป็นไง เดี๋ยวมาดูครับ ไอ้เป็นไงครับไฟหน้าเขา โกโก้ไฟโกโก้ไฟก็เฟี้ยวอ่ะไฟสวยไฟสวยผมชอบนะชอบมากเลยนะครับดิสเบรกด้านหน้ามาให้นะครับ อ่า เป็นแบบ <coughs> hub motor มานะครับผมชอบมากเลยไอ้โลโก้ตัวนี้เนี่ยที่มันนูนๆมาเนี่ย เออสวยอะไม่ใช่แบบสติกเกอร์ธรรมดาเนอะเป็นแบบ อะไรอะ สวยอะมันมันนูนขึ้นมาเลยอะไฟท้ายก็สวยอะ โอ้ไฟท้ายอย่างกับพวกแบบ เทสลาเลยอะเนาะ แอล เอ็น พี ครับขอขอบคุณ แอล เอ็น พี มากนะครับให้รถเรามา test นะครับ เดี๋ยวทำการ test จริงใช้จริงนะครับดิสเบรกหลังมาให้ด้วย ว้าว เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว หน้าจอหน้าจอเดี๋ยวขอเปิดไปอีกรอบ นั่นแน่ไงโคตรเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสง ไงครับมีระบบ parking มาให้นะครับมีเกียร์สามเกียร์นะครับบอกระยะทางให้ด้วยบอกทริปให้ด้วยนะครับ แจ๋วระดับแบตเตอรี่นะครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวลองทำการ test ได้หุ้ยปุ่มนี่แม่งเฟี้ยวอ่ะผมก็ชอบมากเลยเนี่ย ปุ่มไฟเลี้ยวเนี่ย เออแจ๋วอ่ะผมชอบมากเลยนะไอ้ปุ่มไฟเลี้ยวเนี่ยทั้งสองข้างเลยนะหุ้ยมีเกียร์ถอยหลังให้ด้วยอ่ะมีแต่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มี keyless start ให้ด้วยนะครับ อ่านะ keyless start ให้ด้วยใช้รีโมทก็ได้เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งแต่อย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบคือกุญแจเนี่ยง่ายๆเลยนะเราจะเปิดเบาะเนี่ย มันเปิดไม่ได้เนี่ยนี่หูยข้างในยังใหญ่อยู่บล็อกมีกระจกมาให้ด้วย มีที่ชาร์จแบตมาให้อุ้ยรถใหม่รถใหม่เยี่ยมเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่คัทเอาท์อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องของข้อมูลทางเทคนิคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอันนี้เราดูกันคร่าวๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนกันพาเจ้า GoGo Five ไปเที่ยวไหนกันเออเป็นทริป เอางี้ดีกว่าเราจัดทริป อี วี อ่ะ หาของกินดีกว่าเนาะเอาค่าค่าน้ำมันเนาะค่าเติมน้ำมันนะไปเป็นค่ากินกันดีกว่าหาอะไรกินอร่อยๆกันเดี๋ยวจะไปไหนกันทริปหน้าเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับเพื่อนๆแว่นสวยนะ <laughs> เข้ากับรถอ่ะนี่ <laughs> โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงอ่ะโถ่โอเคครับเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันครับจะไปไหนกันต่อสำหรับเจ้า อี วี นะครับรถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามาหานะเธอ เฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริง